สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการใช้คำสั่ง Revolve และความหมายของคำสั่ง Revolve นะครับ Revolve เป็นการสร้างชิ้นงานจากเส้นสเก็ตหรือเส้น curve ซึ่งจะเรียกว่าเส้น Section นะครับ โดยการให้เส้น Section หมุนรอบแนวแกนสำหรับการหมุนหน้าตัด Section ของคำสั่ง Revolve นะครับ นั้นจะหมุนตามทิศทางของกฎมือขวา คือทวนเข็มนาฬิกานะครับ โดยเราสามารถเรียกคำสั่ง Revolve โดยที่กดที่ Insert นะครับ และไปที่ Design Feature แล้วก็คลิกที่ Revolve นะครับ เมื่อคลิกคำสั่ง Revolve จะปรากฏหน้าต่างตามรูปนะครับ นี่คือหน้าต่างของคำสั่ง Revolve นะครับ Section เป็นการเลือกเส้น Curve ที่จะทำการ Revolve หรือถ้าต้องการสร้างเส้นสเก็ตขึ้นมาใหม่นะครับ สามารถคลิกที่ไอคอนรูปสเก็ตนะครับ เพื่อทำการเข้าสู่โหมดสเก็ตนะครับ มาดูในส่วนของ Axis Axis คือการกำหนดทิศทางของแกนหมุนและจุดศูนย์กลางของการหมุนนะครับ Specify Vector นะครับ คือการกำหนดทิศทางของแกนหมุนของ Revolve นะครับ แล้วก็ Specify Point นะครับ คือการเลือกจุดศูนย์กลางของการ Revolve นะครับ เรามาดู Limit นะครับ Limit คือการกำหนดมุมหมุนเริ่มต้น Start Angle และมุมสิ้นสุด End Angle นะครับ ในการ Revolve ในการวัดมุมในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ Boolean เป็นการกำหนดรูปแบบ Boolean ที่มีออปชันให้เลือกดังนี้เหมือนกับ Extrude นะครับ คือ หนึ่ง None สอง Unite สาม Subtract สี่ Intersect นะครับ Offset เป็นการกำหนดระยะ Offset ของ Revolve จากตำแหน่งเส้นหน้าตัด Section ที่เลือกโดยแบ่งระยะ Offset ออกเป็นจุดเริ่มต้น Start และจุดสิ้นสุด End ของ Offset นะครับ ในรูปแรกนะครับ จะแสดงถึงการ Offset โดยที่จุด Start ลบสามและ End ลบสามนะครับ ดูที่รูปแรกจะมีเส้นสีส้มนะครับ จะเป็นการ Revolve ออกทั้งสองด้านของเส้นสเก็ตนะครับ และรูปที่สองคือ Start Offset คือจุด Start เป็นศูนย์แต่ End เป็นสามนะครับ จะเป็นการ Offset ออกแค่ด้านเดียวนะครับ ดังรูป Setting นะครับ คือการกำหนดผลของ Revolve ว่าเป็น Sheet หรือ Solid นะครับ และตั้งค่าพิกัดความละเอียด Tolerance ในรูปแบบการขึ้นรูปชิ้นงานนะครับ ในรูปแรกคือ Solid นะครับ คือชิ้นงานแบบเต็มนะครับ และ Sheet ชิ้นงานแบบกลวงนะครับ กระผมขอจบการอธิบายการให้ความหมายคำสั่ง Revolve ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ